อ่ะโอเคครับหลังจากที่เรานวดก้นหอยมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมา ถึงเวลาจับศูนย์นะครับซึ่งการจับศูนย์เนี่ยเราต้องมาจับบนแป้นหมุนนะครับซึ่งแป้นหมุนเนี่ยอาจารย์ก็ได้สาธิตแล้วก็ถึงวิธีการใช้การเปิดเครื่องไปแล้วนะครับอันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนจับศูนย์เลยนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องตีดินให้เป็นก้อนกลมก่อนนะครับเพื่อสะดวกในการที่เราจะจับนะครับถ้าเราเป็นก้อนเหลี่ยมก้อนไม่กลมเราจะทำให้เราเออมันจะทำให้เราจับศูนย์ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมีอุปกรณ์ก็คือหนึ่ง เนื้อดินนะครับสองก็มีถังน้ำแล้วก็ฟองน้ำนะครับขั้นตอนไม่ยากนะครับอันดับแรกเราก็เช็คเครื่องก่อนนะครับว่าเครื่องแป้นหมุนของเราอะหมุนทิศทางถูกไหมนะครับอ่าสำหรับคนที่จะดันมือขวานะครับมันต้องทวนเข็มนะครับถ้ามือซ้ายก็ต้องทวนไอ้ตามเข็มนะครับอันนี้ก็สลับกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาดินก้อนดินของเราเนี่ยครับ ไปติดกับบนแป้นได้ยังไงนะครับอ่าเรามีน้ำนะครับเราแตะน้ำนิดนึงนะครับใช้น้ำลูบ นะครับกลางแป้นนะครับสังเกตว่าจะมี mark ให้เรานะครับว่าวงกลมกลางแป้นอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เล็งเอาไว้ตรงนั้นนะครับจากนั้นนะครับ ถ้าคนที่ชำนาญแล้วเขาจะโยนลงไปเลยแต่ถ้าเรายังมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ค่อยๆนะครับกดก้อนดินลงไปนะครับนะครับหลังจากที่เราแตะน้ำบนแป้นนะครับไม่ต้องแตะน้ำกับตัวดินนะ